จากข่าวที่ลูกบ้านคอนโดดังย่านลาดพร้าวนะครับเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล เนื่องจากมีอาการตาแดงตาอักเสบพร้อมกันหลายคนเกือบร้อยคนเลยนะครับ ไปดูว่าเกิดจากอะไรแล้วก็ต้องรักษาป้องกันยังไงครับ อันดับแรกมารู้กันก่อนนะครับว่าเชื้อก่อโรคที่เขาพบในที่นี้คืออะไร เชื้อก่อโรคที่เขาทำการตรวจจากระบบน้ำประปาในคอนโดเนาะพบว่ามีขึ้นเชื้อปรสิตอยู่สองชนิด คือเชื้อ Acanthamoeba นะครับแล้วก็เชื้อ Microsporidia ซึ่งความน่ากลัวของเชื้อสองตัวนี้นะครับก็คือหากมีการติดที่ดวงตาเกิดตาอักเสบตาแดงเรื้อรังแล้วเนี่ยหากไม่ได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีหรือไม่ถูกต้องเนี่ยอาจสูญเสียการมองเห็นได้เลยนะครับร้ายไปกว่านั้นนะครับบางคนนะครับเชื้อตัวนี้ยังสามารถขึ้นไปตามพวกเยื่อหุ้มสมองได้อีกด้วยเกิดเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบเสี่ยงต่อการชักและก็เสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ซึ่งอาการแสดงของการติดเชื้อตัวนี้นะครับเบื้องต้นเลยพอเขาเข้าไปสู่ดวงตาเราแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดอาการตาแดงนะครับคันเคืองตาแสบตาปวดตาเนาะบางทีตาอักเสบแบบรุนแรงเห็นว่าแดงแจ้เลยเห็นมีความบวมมีความแดงต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วนเลยนะครับจริงๆคือถ้าเกิดเริ่มแดงๆคันๆแล้วเรายังอยู่ในที่ที่แบบว่ามีการระบาดของเชื้อสองตัวนี้ด้วยเนี่ยคิดว่าแต่ละคนรู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นคอนโดตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าน่าจะมีบอกในไลน์กลุ่มคอนโดอยู่แล้วนะครับถ้าเรารู้ว่ามีความเสี่ยงแล้วเกิดอาการอย่างนี้รีบไปโรงพยาบาลเลยนะครับให้แพทย์ทำการรักษาแต่เนิ่นๆจะได้สามารถรักษาแล้วก็ป้องกันไม่ให้เป็นหนักได้ครับส่วนด้านการรักษานะครับเชื้อสองตัวนี้การรักษาหลักๆเลยต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะครับไม่แนะนำให้ไปซื้อยาตามร้านยารับประทานหรือว่าหยอดเองเนาะเพราะว่ายาบางชนิดสามารถทำให้ตัวโรครุนแรงขึ้นได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ยาที่ใช้รักษาเชื้อสองชนิดนี้มันค่อนข้างเฉพาะทางจะต้องไปติดต่อตามโรงพยาบาลเพื่อให้เขาจ่ายมาให้นะครับหรือว่าบางทีเนี่ยอาการเป็นเยอะแพทย์ต้องพิจารณาทำหัตถการเปลี่ยนกระจกตาก็เป็นได้เนาะยังไงต้องให้คุณหมอนะครับสำคัญคือให้คุณหมอเขาประเมินอาการก่อนว่าอาการอยู่ในระดับไหนแล้วก็จะได้รับการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมต่อไปสำหรับคนที่เป็นไม่รุนแรงมากนะครับบางทีคุณหมอเขาอาจจะพิจารณาให้เป็นตัวยาสำหรับฆ่าเชื้อสองตัวนี้เป็นยาหยอดตาเนาะอย่างเช่นตัว Acanthamoeba นะครับยาที่ใช้รักษาจะเป็นตัว ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ คลอเฮกซิดีนบวกกับตัวโพลีเฮกซาเมทิลีนไบกัวไนนะครับส่วนการรักษาของเชื้ออีกตัวหนึ่งที่พบในครั้งนี้นะครับตัวของ Microsporidia นะครับตัวที่รักษาจริงๆที่จำเพาะกับมันจริงๆจะเป็นตัวที่ชื่อตัวฟูมากิลินแต่บางทียาตัวนี้อาจจะหายากนิดนึงนะครับเขาก็มียาทางเลือกตัวอื่นมาให้อย่างเช่นตัวม็อกซิฟอกซาซินนะครับ เลโวฟอกซาซินที่เป็นแบบหยอดตาเนาะหรือว่าเป็นยากินก็เช่นพวก อัลเบนดาโซนพวกนี้ก็เป็นไปได้แต่ว่ายังไงทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่าไปเลือกใช้เองอย่าไปเลือกซื้อเองต้องปรึกษาหมอให้เขาช่วยจ่ายให้นะครับทุกกรณีเลยนะครับตรงนี้ส่วนการป้องกันนะครับตรงนี้หากเราอยู่ในคอนโดหรือพื้นที่ที่เขาบอกว่ามีการระบาดของเชื้อสองตัวนี้อยู่ให้พวกเราหลีกเลี่ยงนะครับไม่ใช้น้ำประปาไม่ว่าจะเป็นการล้างหน้าล้างตัวล้างมือเพราะว่าต่อให้เราไปล้างมือแล้วเอามือไปขยี้ตาเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่แบบว่าเชื้อมันจะปนเปื้อนจากมือไปสู่ดวงตาได้เหมือนกัน นะครับ อันตราย แนะนำว่าช่วงนี้อาจจะต้องใช้เป็นน้ำเปล่าไปก่อน หรือว่าอาจจะต้องถ้ามีกำลังหน่อย อาจจะไปหาที่อยู่ตามที่แบบไม่มีการระบาดของเชื้อตัวนี้ตรงน้ำประปา อาจจะเป็นโรงแรมอะไรอย่างนี้ก่อนช่วงนี้เนาะ จะไปใช้น้ำประปาที่เดิมได้ก็ต่อเมื่อมีการยืนยันจากทางการ หรือว่าจากทางผู้รับผิดชอบที่อยู่อาศัยชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ที่อยู่อาศัยน้ำประปาเนี่ยปราศจากเชื้อสองตัวนี้แล้วนะครับ ถึงจะกลับไปใช้น้ำได้สำหรับท่านใดนะครับ มีข้อสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าต้องการปรึกษาเภสัชกรนะครับ สามารถถามได้ที่คอมเมนต์เนาะ หรือว่าทักมาที่แอปพลิเคชันร้านยากรุงเทพได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
สำหรับเพื่อนใหม่ของเราสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อให้ความรู้ดีๆ ส่งถึงมือคุณเป็นประจำ
เพราะเราห่วงใยคุณ